วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
มาแล้วทุกคนเว้ยเอาวะรอบนี้ ขอยองขอลองใช้ step เด็กน้อยหน่อยแล้วกัน ว่าจะใช้ได้ไหม ทำไมจานไม่มีไลฟ์ carano ย้อนหลังแล้วหรอครับอ๋อผมเอาไลฟ์ไปตัดเป็นคลิปย่อยให้ครับรอดูในช่องแอปแดงได้เลยครับ ชิ้นแรกบูมสติ๊กแม่งตอบอะไรหลายๆอย่างเลยว่ะโอ๊ต <laughs> คือเชื่อว่า ชิ้นแรกบูมสติ๊ก
ผมได้มาแล้วเกมก่อนหน้า
ชิ้นแรกบูมสติ๊กนี่มันตอบ
ชิ้นแรกบูมบูมติ๊กชิ้นชิ้นสองก็บูมติ๊กอ่ะลองดูดูชิ้นต่อไปบูมติ๊กนะ
มัน เหี้ยคือมันตอบอะไรหลายๆอย่างเลยว่ะจริงๆ ไม่เป็นไร
โอ้ยเดี๋ยวบ้านหนีไม่ไหวว่ะโหดว่ะ
เล่นเหมือนคนอื่นชัยชนะไม่เกิดเว้ยทุกคนจริงๆเล่นเหมือนคนอื่นชัยชนะไม่เกิดครับ
อันนี้เล่นเล่นแบบอะไรนะแบบยอมแพ้ใช่ไหมแบบรอบนี้
เออเล่นเล่น step แบบว่าตะกีตะก้านะ step ตานี้
ตะกีตะตะกีตะก้า
ตะกุตะกักอะ <laughs> step step แบบตะกุตะกักนะ
<laughs> เหี้ย ผมว่าต้องได้คลิปนี้เอาแล้วครับคุณดูครับ ถึงเวลาแล้วล่ะ
ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราต้องปรับเปลี่ยนแผนไว้ทุกคนในเมื่อโลกมันโหดร้าย เราก็ต้องหาทางออกจากโลกนี้ให้ได้เว้ย เฮ้ยแม่งเจ็บตรงไหนรู้ป่ะทุกคนมันเจ็บตรงที่เวลาเราแพ้แม่งเสือกเต้นเยอะเย้ยเราอีก ไอ้เหี้ยกูแพ้กูก็เจ็บใจพอแล้วแม่งยังเต้นเยอะเย้ยกูอีก
อารมณ์ดีจัดเลย carano เนี่ยเปิดมาเนี่ย
เออ
จบเทิร์นที่ยืนเต้นนะ
คือ คือทุกคนเข้าใจว่าแพ้ว่าหนักแล้วหันไปเห็นมันเต้นกันอย่างดีใจแม่งเจ็บปวดว่ะ ร้อนเว้ย
เฮียเจอท็อฟฟี่บันไลแล้วโก
โอเค ซื้ออะไรนะชื่อโหมดใหม่ carano God of ม้า
<laughs> ใช่ใช่ใช่ใครพูดเนี่ยพูด
ขอบคุณครับขอบคุณที่ขอบคุณที่บอกนะเพราะว่าผมจะได้เอาไปใช้เป็นชื่อคลิปพอดีเลย God of ม้านะ
พูดตัวต้องเลยพูดตัวต้องเลยเนี่ย
ได้ใช้แน่นอนครับสเต็ป God of ม้านะ
เบามือให้หน่อยนะได้ครับเบามือให้หน่อยนะครับเขาบอกเบามือให้หน่อยนะสีเซสนุกเกอร์
ใครวะ เบามือเหรอ
คุณคุณต้องแช่งให้ม้าม้าผมไม่ออกอ่ะ เพราะถ้าม้าออกผมไม่รู้จะเบายังไงนะมันเล่นของมันเองนะ ผมนั่งยิ้มอย่างเดียว
ม้ามันเวอร์เฮียม้ามัน damage แบบ ไม่รู้พูดยังไงอ่ะ อ่ะเป็นเม็ดใช่ไหม อ่ะโคลานกันปะวะอันนี้
ใครมีม้าเป็นเม็ดทักของไม้ผมได้นะพอดีเลยเพื่อนกำลังหากำลังหาผลงานอยู่พอดีเลย
กำลังหาอยู่เลยเหรอ
<laughs> กำลังหาผลงานอยู่เลยเนี่ย
เอาเรื่องว่ะ
เมื่อกี้เจอท็อฟฟี่ไปแล้วนะผมเจออีกรอบแน่เลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ทุกบาททุกสตางค์มีค่าใช้แล้วอย่าทิ้งครับ อย่าทิ้งขว้างนะทุกคน เออ ผมว่าแพทนี้เล่นสายยอมแพ้สบายกว่านะผมว่ามันปรับให้ทุกตัวโดน damage แค่สอง มันไม่สบายดิโดนโดน damage แค่สองมันแสดงว่าผมผมจะหลุดเยอะมากเลยทุกคนเข้าใจป่ะตอนต้นๆอ่ะ
จริงๆแพทนี้เอ้ยทำไมเลือดมันเจ็บๆอยู่ไหมแน็กมันเจ็บปะมันเจ็บๆอยู่นี่ใช่ไหม
ใคร มันเจ็บมันโดนทุกตัวตัวละสองดองเวลห้าลุ้นใช่ครับ
แต่เหมือนจะเจ็บๆอยู่นะแบบเล่นแบบยอมแพ้อะเพราะว่ามันสู้มันสู้ทุกบ้านอ่ะเออมันก็เจ็บอยู่ดีอ่ะ
เจ็บอยู่แล้วตอนเนี้ยเจ็บปวดหัวใจเลยแหละ
อ่าพรสวรรค์
อ่าโอเค let's go
อันนี้แม่งเอ้ยได้อะไรวะเลโก้เนี่ย
มาไม่มีอะไร
<laughs> ดอกเบี้ยดอกเบี้ยเลตโก้
let's go let's go
เลยนะ ดอกเบี้ยได้เลสโก้นะ
ธรรมดาโอ๊ต
กูอะไรแม่งเกมนี้เลตโก้คนเลตโก้กูเล่นอะไรเนี่ย
คนเรา คนเรามันก็ต้องมีการ let's go โอเค
โอเคเพื่อนรู้เรื่อง
let's go โอเค
เลตโก้ก็เลตโก้
let's go โอเคเซมโบโซเบ
โอ้เจอท็อฟฟี่นี่มึงเจอบอสแมปปะเนี่ย ตัวอย่างแข็ง แข็งจัดบ้านท็อฟฟี่มันแข็งเลย แข็งยังกับเหล็ก
เอ้ยเดี๋ยวผมไปผมไปขี้ก่อนนะโอ๊ตเดี๋ยวผมมาใหม่
อ่าได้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 
แผลเล่นโอ๊ต ผมเหี้ยผมยอมแพ้จนผมจะแตกอยู่แล้วไอ้เหี้ยผมโดนอีกสามทีผมไปแล้วนะเนี่ย โอ๊ตรู้ไหมเนี่ย ฮะผมโดนผมผมไปชดนะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเชื่อผมจริงทุกคนอย่างนี้เจ็บปวดว่ะ
สู้ดิวะ
เจ็บปวดว่ะแม่ง ผมเสียใจว่ะโอ๊ตแม่ง
ผมเชื่อคนง่ายไงยิ่งเพื่อนบอกเนี่ยผมยิ่งเชื่อเลยเนี่ย
แพทก่อนตัวห้าบาทโดน damage เท่าไหร่แล้วหรอครับจำไม่ได้โดน damage ประมาณหกกับห้าครับ ตัวห้าบาท
เอานะตานี้ผมจะลองใช้สูตรทุ่มสุดตัวเพื่อเลือดหยดเดียวดูนะครับว่าไหวไหม เฮ้ย
<laughs> ตุ้มสุดตัวเพื่อเลือดหยดเดียวเหมือนธานอสนะคุณคุ้นนะครับเนี่ย <laughs> นี่คุณจะไปดูกับธานอสอ่ะเนี่ย
ไม่คือเนี่ยมันคือทำอะไรที่มันเปล่าประโยชน์ไงเข้าใจปะ คือคือมันมันมันจะสื่อคือที่ที่ที่มันจะสื่อคือ
อ๋อ
คือเราเราทำอะไรที่ไม่เปล่าประโยชน์อ่ะเพื่อเพื่อแบบ คือทำทั้งหมดมาเนี่ยมึงแค่ทำแค่เลือดหยดเดียวเนี่ยนะ ไอ้เอ้ย แต่ผมจะทำทั้งหมดเพื่อหมาตัวเดียว
เพื่อมาตัวเดียว อันนั้น
โอ้โลไม่เจอหาเลยเลยชีวิตกู มันยากขนาดนี้ ทีมอื่นแม่งโบเคนการสะเทือนเลย
โหดเลยบ้านอื่นอ่ะ
คือมันโหดทั้งตัวทั้งของอ่ะคือแบบพูดยากจัดรอบนี้
บายบายบาย บายบาย หมดอะไรเนี่ยใส่ของกี่ชิ้นอีกแล้วอ่ะไม่ใส่ของชิ้นอยู่แล้วนะ
ตอนนี้ต้นเกมให้เขาไปครับเออต้นเกมให้ก่อนเดี๋ยวกูได้มากูกูจะไล่เก็บเรียงตัวกูจะคิดบัญชีเรียงตัวเลยเดี๋ยวก่อน จริงๆ กูได้มากูจะกูจะกูจะไล่คิดบัญชีเรียงตัวเลยเดี๋ยวก่อน
นี่น่ากลัวจัดเลย น่ากลัวจัดเลยอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เน็กเน็กเก็บ แม่งเลือดเหลือรับพรสวรรค์ที่สามไหมเนี่ย
ไม่หรอกโอ๊ตคือผมรับพรสวรรค์ที่สองใช่ไหมโอ๊ตฟังผมนะผมได้พรสวรรค์ที่สองขึ้นแปดผมขึ้นแปดเสร็จผมโลขึ้นเก้าผมเทเลยเทหาม้าหมดปอก
อ๋อเออว่ะ ขึ้นเก้าแล้วก็โลยับเลยใช่ไหมทีนี้
ใช่แล้วก็โลโลให้ยับเลย
โอ้อันนี้อันนี้ผมถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ผมเห็นเห็นเห็นภาพแล้ว
เห็นภาพที่ผมจะโดนใช่ไหม
อ่ะเห็นภาพที่ตัวไม่ออก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีต้าด้วยครับ ภาพจำยังชัดเจนนะทุกคน
ฟังดีๆที่คนเคยมอจะมีมีงาน
เออไอไอเทมกระโหลกอย่างนี้ผมขออะไรดีๆบ้างเถอะสาธุทอง
จริงๆแม่งเอ้ย โอ้โหฟ้าดิ เรื่องแล้ว สบายใจ ขึ้นเก้าถึงจะได้ตังค์ไอ้เชี่ยเอาไงดีวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย ก่อนหน้านี้กูว่าหนักแล้ว
ก่อนหน้านี้กูว่าหนักแล้วนะ
ได้อะไรเน็กได้อะไรมา
เออ
item <laughs> ไอ้เหี้ยหนักจริงอันนี้
เหี้ย
ถือว่าเข้าขั้นนะเข้าขั้นวิกฤตแล้วอย่างนี้
ก่อนหน้านี้กูก็ว่าหนักแล้วนะ ก่อนหน้านี้กูก็ว่าหนักแล้วนะไอสัตว์รอบนี้แม่งหนักเหี้ยเหี้ย
งานหยาบแล้วพี่น้องอย่างนี้เน็กจะงานหยาบแล้ว ได้อะไรได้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 วงเล็บมาได้บัตรมาเหรอบัตรแอดเหรอ
มันสู้ใครไม่ได้อยู่แล้วเว้ยโอ๊ตคือผม
อ๋อได้บัตรมาได้บัตรมา
ผมว่าผมผมอยู่ไม่ถึงแล้วล่ะตอนเนี้ย วันนี้เล่นห้าสี่เมนไหมไม่แน่ใจเลยครับต้า เดี๋ยวว่า เอาวะอีกทีหนึ่งแล้วกันนะยอม ยอมเสี่ยงอีกทีหนึ่งเว้ยเผื่อแบบ
ตอนนี้ต้อง save เลือดอ่ะอีกกี่ turn หนึ่งหนึ่งอีกสาม turn ข้างหน้า อีกสาม turn ข้างหน้าเนี่ย
สาม turn อะไรอ่ะนับ turn นี้ด้วยดิ
<laughs> เลือดสี่สิบ ถ้านับ turn นี้ก็ มันก็สี่ turn พอดีอ่ะ มัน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 ต้องชนะสัก turn ไหมอ่ะหรือว่ายังไงเจ็บเจ็บน้อยๆสามสิบสี่
เออ มันจะเอาอะไรไปเจ็บน้อยโอ๊ต
ดูทรงแม่งเลือดหนึ่งกับหนึ่งชัวร์อย่างเงี้ย
เฮียกระดูกเอาตรงๆนะตอนเนี้ยกระดูกแทบแตกกว่าจะผ่านไปแต่ละตาเนี่ย เชี่ย
<laughs> ไอ้แล้ว
กระดูกกระดูกแทบแตกโอ๊ต
แล้วคือตัวแบบตัวหน่อมแนมใช่ไหม
คือเอาโอ๊ตลองคิดดูนะสภาพผมอะดูไอ้บ้านนั้นดิไอ้บ้านบ้านที่อยู่ข้างบนของบ้านเนี่ยแม่งมีม้าแล้วนะ โอ๊ตลองคิดสภาพดูดิผมกับแม่งคือคือแม่งอยู่กับคนละโลกอะ
ตัวแม่ง ตัวแม่งหน่อมหน่อมแนมจริงอันนี้หน่อม
เฮีย
หน่อมแนมจัด
สงสัยเกมมันอยากให้ผมเล่นแปดแอดไว้สัตว์เดี๋ยวกูเล่นแม่งเลย
เออ ขอเพียงแค่
โอ้อะไรวะเนี่ยคือบ้านนี้มันบ้านนี้มันอ่อนไอ้ที่บ้าน
เหลือเท่าไหร่อะเนี่ยเอ้ยชนะบ้างดิวะมันจะได้รับพรรอบสาม
บ้านนี้ไม่ ไม่บ้านนี้มันกากจังอะ ฮะ ทำไมบ้านนี้มันกากจังอะ
ไอ้เหี้ยแต่บ้านตอฟฟี่
ไม่ไม่คือไอ้เชี่ยบ้านผมมันควรชนะใครหรอโอ๊ตผมถามจริงๆ
ของ ของดีอยู่นะเอาดีๆแม่งดีนะอยู่นะ
บ้านผมมันไม่ควรชนะบ้านไหนเลยเว้ยไอ้เหี้ยคือแม่งโดนผมได้ยังไงก่อนดีกว่าตอนเนี้ยผมยังงงอยู่เลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ ทำได้ยังไง ใครม้าสองดาวเนี่ยอ๋อพรสวรรค์ อื้อหือไอ้ที่นี่เรื่องของเรื่องของโหดเลยวะ
พรสวรรค์แม่งแม่งมีแต่พรสวรรค์โหดๆอะตอนเนี้ย เอาวะเหี้ยดองเงินจนแตกก็ก็ก็ต้องเสี่ยงอ่ะตาเนี้ย คือถ้าเราจะต้องถ้าผมจะต้องดองดองเงินจนผมต้องแตกสลายเลยนะผมก็ยอมตาเนี้ย
โอ้ร้อยหกสิบแล้วว่าจะสองร้อยแล้ว
ไอคนนั้นสองร้อยไปแล้วผมยังเด็กๆอยู่โอ๊ต
โอ้ยหล่อสนุกเกอร์นะเขาบอกเบาๆหน่อยเขาบอกเบาๆหน่อยในคลิปนี้หรือว่าผมเสียงดังไปวะเบาๆอะไรคืออะไรวะเล่นเบาๆหรือว่า
เบาๆอะไรสนุกเกอร์
พูดเบา
โอ้ดูดิ ดูดิ ดูดิบ้านนี้แม่งก็โดนผมอีก อะไรอ่ะ
ๆดีแล้วนะดีแล้ว เราจะได้อยู่รับพรก่อน
อย่างนี้อย่างนี้ผมเกิดนะอย่างนี้ผมเกิดนะบอกก่อนนะ ผมเกิดผมเกิดนะบอกเลย เอาเอาละไอ้เหี้ยทีนี้กูเกิดละบอกเลย
โอ้ย
เอาละทีนี้แหละ เก็บเงินสองร้อยเพื่อเลือดหยดเดียว มาสนุกเกอร์แข็งมากเลย แข็งยังแข็งยิ่งกว่าเหล็กอ่ะ ทำไมต้องเก็บตังค์เยอะก็เพราะว่าผมจะทุ่มสุดตัวไงทุกคน เข้าใจปะ เขาเรียกว่าทุ่มสุดตัวเพื่อเพื่อหมาตัวเดียวครับเดี๋ยวมาดูว่าผมจะทุ่มเจอไหม เดี๋ยวดู ถ้าเบต้ามันได้ถ้าเบต้ามันได้นี่ผมแพ้นะเนี่ยรอบเนี้ย
ร้อยเจ็ดสิบเก้าใบอีกบ้านหนึ่งสองร้อยยี่สิบสองแล้วอ่ะโหดจัด
ไม่ไร
โหดจัดโหดจัด
นิ่งๆไว้โอ๊ต
นิ่งไว้
นิ่งไว้ทุกอย่างเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองเว้ย นิ่งไว้ทุกคน ตาเนี้ย ทุกทุกอย่างพร้อมหมดแล้วขาดอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยทุกอย่างพร้อมหมดแล้วทุกคนคือตอนนี้เก็บตัวตั้งป้อมรอแล้วกูรอแล้ว
รอรอรอพรสินะน้องพรเนี่ยรอน้องพรดี
กูรอตัวเดียวเลย ไม่ดอกดอกนี้ได้บัตรใช่ปะ ได้พรจบเลยทุกคน
ๆไอ้เหี้ยนี่ถ้าเกิดได้พรได้บัตรเหรามาไม่ออกให้เนี่ยได้ทุบได้ทุบกันอ่ะจริงๆได้ได้ทุกเกมอ่ะ
ไม่รู้แหละก็มีมีมีตังอยู่เกือบฝักมีตังอยู่เกือบสองร้อยกว่าไอ้เหี้ยไม่เจอก็ต้องยอมแล้วรอบเนี้ย
อย่าขอเป็นพรทองนะอย่าพรอย่าพรม่วงพร นะอย่าพรม่วงขอร้อง
โอ้โหได้ตัด ได้ขยับได้ตัดซะด้วย
พรทอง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 
<laughs> กูได้ยินเสียงโอ๊ตโลยับเลยยันแค่ กูรู้เลยไอ้เหี้ยดอกนี้ กูรู้เลย
เอ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
ฮะ
ไอ้เหี้ยกดจังกดจังทีโอ้รู้ได้ไง
ไอ้สัตว์ กูถ้ากูไม่เจอนะไอ้เหี้ยเกมนี้กูร้อนไอ้สัตว์ มาดิ เหี้ย
ไอ้เหี้ยได้ได้มาเนี่ยกูแม่งรีบอัพเลยอ่ะไอ้สัตว์ขึ้นสิบเลยพุ่งเลยอ่ะ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยคว้าหมดแล้วตอนเนี้ยกูร้อน ไอ้สัตว์
คีย์บอร์ดพังไปข้างนึงกูบอกเลยไอ้เกมเนี้ยจริง
ไม่รู้แหละไอ้เหี้ยกูโลพังหมดแล้วรอบเนี้ย
ๆอ่าแล้วตอนนี้ อย่างนี้ใครซวยเนี่ยอย่างนี้ใครซวยแน็กใครซวยอย่างนี้
ผมปะ
เจอเปล่ามาเอ้ยเจออยู่เอ้ยเจอตัวใหม่อะดิมันไม่ใช่หมาดิแน็ก
ของใครโอ๊ตเหรอ อันนี้หมายถึงโอ๊ตหรือหมายถึงผม
แน็กไงแน็กได้ตัวใหม่มาแต่ม้ามันดาวเดียววะเนี่ย
เฮ้ยโอ๊ตประโอ๊ตประหม่าผมเหรอวะเฮียผม
เอ้ยไม่ได้ประมาทผมเป็นห่วงเว้ย
ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกผมชิวตอนนี้ เออผมชิวจัดเลยดูดิไปห่วงท็อฟฟี่เถอะ
โอเคโอเคเอาเพื่อนชิวผมชิวอ่าโอเค
ไปห่วงท็อปเถอะผมชิวอยู่แล้ว
ตามนั้นเพื่อน
ต้องมีของกูสักตัวแหละไอ้เฮีย
ถอยมาถอยมาจบเลยถอยถอยถอย
เอาละมีของห้าอะไรก็ต้องยัดแล้วไอ้เหี้ยตัวแม่งไม่มีอะไรเลยทุกคนตอนเนี้ย
ถอยวะ ถอยเด้อ
ทุ่มสุดตัวเพื่อเลือดหยดเดียวก็ต้องเอาตอนเนี้ย จริงๆน่าหยิบแม่มาว่ะเมื่อกี้ เอ๊ะ ตามยถากรรมเว้ยรอบนี้ ตามยถากรรม โอเคไอ้เหี้ยหมาหมดคอกไอ้สัตว์เฮ้ย
หมดแล้วเหรอเหลือศูนย์ไอ้
หมดคอกแล้วกูเบื่อว่ะ โอ้โหเหี้ยมัน
ไอ้
ผมโอ๊ตไอ้เหี้ยผมไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ผมขึ้นขนาดนี้ผมจะเอาแม่งไม่ลงเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยขึ้นขึ้นอะไรมาเนี่ยขึ้นสิบเหรอ
จริง
สิบไอ้เหี้ยสิบไม่มีมา
โอ้โห สัตว์ คือผมขึ้นสิบไอ้เหี้ยแต่ผมยังเอาไม่อยู่อ่ะโอ๊ตคิดดูนะถามคนดูได้เลยว่าผมโลโลจัดเลยไอ้เหี้ยเกมเนี้ย
หนัก อ่ะจริงๆของเนี่ยขึ้นสิบผมพร้อมผมนะแต่ว่ารู้สึกว่าโชคโชคชะตาไม่ไม่เข้าข้างเลยว่ะอันนี้
ไอ้เหี้ยมันบ้าโอ๊ตมันเป็นไปไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเรา เราโลหนักขนาดนี้ไอ้เหี้ยตัวไม่ออกไอ้สัตว์ทุเรศ เชี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยหมาหมดคอกไอ้สัตว์กูร้อนว่ะ
โอ้ย เป็นใครเป็นใครแม่งก็ท้ออย่างนี้เจออย่างนี้แม่งท้อจริงว่ะ
เหี้ยแม่งท้อใจอ่ะเข้าใจว่ามันท้อใจอ่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่โลแต่มันโลไม่เจอไอ้สัตว์
<laughs> แล้วทอฟฟี่ไม่มีมาสักตัวไอ้เยี่ยมเก่ามายังไม่มีเลย
ไม่ไม่ไม่ประเด็นประเด็นไม่ใช่อะไรนะโอ๊ตไอ้เหี้ยคือผมขึ้นเวลผมขึ้นเวลประเด็นคือผมขึ้นเวลสิบด้วยนะก่อนผมโลอ่ะโลหมดอ่ะผมขึ้นเวลสิบแล้วผมโลหมดปอกอ่ะแต่กูเสือกไม่เจอไอ้สัตว์กูชอบว่ะ
เออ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  แน็กรู้ไหมอ่ะจริงๆอ่ะผมเองก็ไม่เจอหรอกแต่ผมได้บัตรมาไงคือมันดวงดีตรงที่ผมได้บัตรมันก็เลยส่งดาวให้ไง
แบบเนี้ย อ๋อได้บัตรมันก็โอเค
ใช่ใช่ มันดวงดีตรงตรงที่ผมได้บัตรแค่นั้นแหละถ้าผมไม่ได้บัตรผมผมก็สภาพเดียวกันอะผมว่าไม่ต่างกัน
เข้าใจเข้าใจทุกอย่างแหละ ไอ้เหี้ยหมาสูนไอ้สัตว์กูจะรั่วเลยเฮ็ดแค่ เอาวะเฮีย
หมาสูญพันธุ์คราวนี้เลย
เอาวะโอ๊ตผมยืนอีกตาหนึ่งอาจจะมีหวังเว้ย
เออเอาบัตรมาไว้รอบหน้าเอ้ยเอ้ยแต่มันเจอเจอผมปะเนี่ยไม่โดน กลัวเจอกันเองอะเลย
ไม่เจอกันหรอกโอ๊ตเลือดเหลือเยอะ
แม่งเจอมานี่กูว่าเรียบร้อยอ่ะ เขานี่เลยอ่ะ
ไม่เจอหรอกเชื่อผมดิ
ขอขอให้เป็นอย่างนั้นอย่าเจอนะเว้ย ตัวเซอร์อีกตัวไปไหนวะ
แบบนี้แหละแบบนี้แหละดีละ
เออโอเคไม่เจอเว้ยรอดเว้ย สวยสวย หมาใหม่มันฟ้ามันฟ้าสั่งตายจริงว่ะ
โอเค ม้าดาวโคตรมีค่าเลยมันมีค่ามากครับเมื่อเราเมื่อเราใช้กับม้านะเข้าใจป่ะ ม้าบัตรดาวมันจะมีค่ามากโอ้
เฮ้ยเน็กสล็อตเหลือสองตัวว่ะ
ฮะ
<laughs> สองตัวสองตัว
อ๋อสล็อตว่างเหรอ
สล็อตว่างอะดิสองตัวดิให้ไว
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงโอ๊ต
อย่าช้าอย่าช้า
เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยสล็อตว่างก็ขอให้บอกเถอะตาเนี้ย
หายไปเลยหายไปเลย จบแล้วไม่นะเจอไหมเจอไหมต่อไปชื่นใจทีเพื่อนเจอไหมเจอไหมเพื่อน
เจอโอ๊ต
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหลือตัวเดียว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 
อยู่กับผมตัวเดียว <laughs>
อ๋อ
โดนกูไอ้สัส โดนกูบ้างไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งตากูละเย็ดเป็ด ตาตาใครตามันไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
ตากูละทีเนี้ย ตากูละทีเนี้ยเย็ดเข้เย็ดเป็ดเย็ดโด ตากูบ้าง มันมาแล้วโลหมดปอกศอกทุกเทิร์น กิ๊กเกี้ยวโอ้ยเคียไหวไหมเนี่ยชิบหายแล้วทอยได้ไหมขอทอยได้ไหมขอสักอันได้ไหม ขอทอยชิ้นเดียวพอเลยฮัลโหลมาจะพักเถอะ
ไอ้เหี้ยถ้าไปเจอในเจ๊กแล้วไปหลับม้าใหม่นี่กูว่าเป็นเรื่องเลย เพราะฉะนั้นแล้วต้องเอาเลียออกนะ
นะครับโอ๊ตเพิ่มเอาเอาตัวมา คนที่อะไรจะซวยขนาดนั้นวะ
เอา ผมเอาเลียออกว่ะผมไม่มั่นใจไว้เหี้ย
ไม่คน คนที่อะไรจะซวยขนาดนั้นโอ๊ตหรือว่ามันคนที่ซวยมันเป็นผมวะ
ก็นั่นแหละผมผมว่าชัวร์ดีกว่าว่ะเอาออกดีกว่าแม่ง กลัวไปเจอเพื่อนนั่นบันไลไส้ไก่อ่ะบอกเลยอ่ะหลับแม่งหลับแม่นอีก
สามเมตร
ผมโอกาสเจอท็อฟฟี่แน็กแล้วก็ไอ้บ้านตรงกลางบ้านตรงกลางแม่งม้าฟูเลย มีทอยด้วย
ม้าตรงกลางม้าฟูผมว่ามันมันเกินต้านไปว่ะโอ๊ตไอ้ม้าบ้านนั้นอะ
ใช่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 
ผมว่าผมก็สู้มันไม่ได้นะเว้ยรอบนี้ผมพูดจริง
บ้านบ้านมันโหดมากอะแน็กแต่ว่า มันไม่มีทางเกิด เขาเขาเขาอาจจะโดนเราชุดเดียวก็ได้ จริง แต่ตัวเนี้ยอยากได้ทอยนะผมอยากอยากได้ทอยสักอันหนึ่งอะ ไหวปะเนี่ย
เออ easy ว่ะตอนนี้
ชิว
easy game จัดเลยพอได้ม้ามานะจากจาก
แต
จาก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 หลังตีนกลายเป็นหน้ามือเลยอะตอนเนี้ย
่ไอ้บ้านที่บ้านที่เหลือ <laughs>
คือจากแบบคือจากอยู่ตรงตีนขึ้นมาบนมือแล้วตอนเนี้ย ขอให้มันได้เถอะม้าเนี่ย ทอย ไอ้เหี้ยมึงเล่นตลกอะไรกับกูเนี่ย ฮะ
อย่าบอกนะว่า
ผมมันไม่ได้อะไรเลยโอ้เหี้ยมันนุ่ม นุ่มเป็นหมูจุ่มเลยเกมเนี้ย โอ้ยต้องเล่นสายม้าตีเร็วอีกกูเอาวะ เอาวะเฮียอุ้ยโอ้โหเฮียนี่เอาจัด เซรากาโปยเซรากาโปยเซรากาโป
เซเลกาโปยเซเลกาโปย
ย เซรากาโปย
เซเลกาโปยโอเคโอเคเซเลกาโปย
ทอฟฟี่แม่งแข็งจัดเซรากาโปยเซรากาโปย เซรากาโปยเซรากาโปย
เฮ้ยผมผมเจอบ้านมามาฟูอ่ะแต่ผมผมมีทอยด้วยดิผมไม่ยอมมาดิ
เซรากาโปยเซรากาโป
นะผมไม่ยอมมาดิมามาผมก็ไม่ยอมมาดิผมไม่เคลียร์มาดิพี่
ย เซรากาโปยเซรากาโปย
ผมไม่เคลียร์มาดิพี่ผมไม่เคลียร์มาดิ
เซรากาโปยเซรากาโปยเซรากาโปย จบไปหนึ่งเซรากาโปย
เอ อ พี่ full set พี่มีทอยแต่ผมมีทอยมีเคียวด้วยดิผม
คร
full กว่าดิ
ับเซรากาโปย ช่วยกูด้วย หมาหกต้องใส่อะไรบ้างใส่ของให้ได้มานาสี่สิบแล้วใส่ตัดเลือดครับ พูดเยอะรำคาญเหรอโอเคงั้นก็ขอให้ขอให้หายไปจากช่องกูตลอดกาลนะไป
<laughs> ใครพิมพ์อย่างนี้เนี่ย
รำคาญ ไม่รู้ดิไอ้เหี้ยคือ
ไอ้ เน็กเน็กแจ็คนานๆมามาไลฟ์ทีนึงก็ไม่
ไม่ คือจริงๆอ่ะมันมันไม่ใช่หน้าที่ผมนะ ที่ที่จะต้องมากดแบนให้มันเนี่ยจริงๆมันควรจะไปเองเว้ย ไอ้เหี้ยเซราก
โอ้เน็กแจ็คนานๆมาเล่นให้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 ความบันเทิงทีนึงอะมึงก็
ปล่อยแม่งเซรากาโปยไปซะไอ้หนู
พิมพ์อย่างนี้ไอ้เหี้ย บ้าบอ
เซรากาโปยความหวังเป็นเทนเมดแล้วเราแบบนี้ไม่เทนเมดไม่ได้เล่นแล้วครับทุกคนคือตัวไม่พอครับคือเราหวังหวังม้าสองดาวดีกว่าตอนเนี้ย
เจอบ้านทอมเนี่ยกูจะไหวกับบ้านทอมมะเนี่ยแม่งทอมเป็นเจอรี่ปะเนี่ย
ไหวอยู่แล้ว เออก็แค่นั้นเองพี่โจ้คือ คือคือมันไม่ใช่หน้าที่กูเนี่ยคือมันเป็นหน้า คือมันไม่ใช่หน้าที่ผมพี่เข้าใจปะ
ไหวปะเน็กตอบไปชื่นใจที่บ้านบ้านทอมเนี่ยไหวเปล่า
สบาย easy เลย easy game เลยตอนเนี้ย ผมชิลเลยอ่ะชิลจัดเลยอ่ะคือแบบว่า
อ่าโอเค
easy อ่ะรอบเนี้ย
อ่าได้เล่นนะได้เล่นนะได้เล่นนะ
เออ easy เลย
<laughs> ได้เล่นนะ ถือว่ารอบนี้มีม้าแต่ว่าเน็ตเน็ตมันไม่ไม่ใช่
เออ
full comp อะดิมันเป็น comp อะไรอะ
เอาคอมลูกผสมไงอย่าดูถูกนะเว้ย คอมลูกผสม
<laughs>
วัดตาเดียวเลยนะ
ไหวเปล่า ไหวไหมไหวไหมตอบต่อที
ไม่ วัดตาเดียวนะ
ตาเดียวอ่ะได้ได้ไม่มีปัญหาได้เพื่อนได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วมา
วัดตาเดียวนะวัดตาเดียวนะ
ไม่มีปัญหาเพื่อน ตาเดียวก็ตาเดียวอ่ะได้ได้เล่นได้เล่น ไอ้เหี้ยกูโดนแล้วแหละเงี้ยเฮ้ยแต่ผมมีทอยดิอุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
เซลากะเซลากะโป ย กะโปยเซลากะโปยเซลากะโปย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ย
เซลากะโปยเซลากะโปย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไหวเปล่า
เฮ้ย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 
ยัง
เฮ้ย
ไอ้กูโดนว่ะ
เฮ้ยยังมีโอกาสนะ
เฮ้ย
ยังมีโอกาสหรือเปล่าอีกอีก
ยังมีโอกาสว่ะทุกคน
turn ได้นะอีก turn ได้นะเหลือหนึ่งหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยคือโอ๊ตไม่ให้โอกาสผมว่ะไอ้เอ้ยได้เดี๋ยว
อีก turn หนึ่งอีก turn หนึ่งอ่ะ
โอ้โหอะไรวะ
หนึ่งหรือเปล่าอย่าเพิ่งแตกดิวะ แตกเพราะว่าเอ๊ะเหลือสักหนึ่งดิ
ไอ้สัตว์คือผมใส่สุดจัดทุกคน
เอาโหโอเค
ไม่แตกว่ะไอ้เหี้ยเซรากะโปยจัด ดอกนี้เหี้ย คือ
เสร็จแล้วครับโป้ย
ไม่คือเมื่อกี้ damage ผมแม่งโถมจัดเลยนะไอ้เหี้ยแพ้ไอ้สัตว์เอ้ย เซรากะโปย
เสร็จแล้วก็โป้ยนะยังมีโอกาสด้วยเอาว่ะเอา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 
เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแต่แม่งแรงแรงจริงแม่งม้าม้าม้าเก่าไอ้สัตว์ทีเดียวหายเลยอ่ะ
ม้าแสนสี่อะโอ๊ตทีเดียวเลยอะ เขาเรียกว่าม้าม้าพ่วงบูมติ๊กไง
หายเลยอ่ะม้าม้าเก่าแม่งไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
ม้าพ่วงบูมติ๊กไง คือโอ๊ตจะเสียเปรียบผมนิดนึงเว้ยเพราะว่าทีมโอ๊ตโดนแล้วหายทั้งทีมเลยไง
อืมอืมใช่ใช่เหลือม้าเหลือม้าใหม่ตัวเดียว
เพราะว่าเป็นบีดไงแต่แต่แต่ของผมมันแต่ของผมมันมีลูกล่อลูกชนอีกนิดนึง
<laughs>
เออ ผมได้ผมได้แหวนมาโอ๊ตถ้าโอ๊ตอยากจะได้แต้มโอ๊ตก็โอ๊ตก็ต้องถอยให้ผมนะ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับกัปตัน
แหวนไหมวะ
มา
โอ๊ตผมมีแหวนนะบอกไว้ก่อน
มีแหวนเหรอมันเอ้ยคุณจะทำอะไรคุณต้องลอกไปเฮ้ย
อะไรโอ๊ตเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้
คุณลงสิบสองตัวเดี๋ยวก็ค้างก็หรอก
เกิดอะไรขึ้นโอ๊ตผมไม่รู้
เอาดี
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นวะ
ๆเด็กแจ็คทำอะไรเนี่ย
เออทุกอย่างมีทางออกทุกอย่างมีทางแก้
เอาดีๆเอาดีๆไอ้เหี้ยอย่างนี้อย่างนี้ไม่ไม่ดีนะ
เออมันมีวิธีแก้อยู่มันมี
สิบสองตัวนี่คุณเล่นเล่นของปะเนี่ย
มันมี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 วิธีแก้อยู่โอ๊ตผมรู้มันมีวิธีแก้อยู่ใจเย็น
จะค้างไหมเนี่ยไม่เอาค้างนะเว้ยค้างนี่บันไลเลยนะ
มันมีวิธีแก้อยู่โอ๊ตเชื่อผมดิ
ไอ้แต้มผมไม่ห่วงนะผมพูดจากใจผมไม่อยากได้แต้มนะเว้ยเอาดีๆ
มันมีวิธีแก้อยู่โอ๊ตทุกอย่างอะ
นะ เอาดีๆเอาดี
ทุกอย่างมันมีทางแก้หูมีรูประตูมีช่อง
ๆโอเคโอเค
ปุ๊บมันไม่แตกว่ะเชี่ย โอ้โหกูแตกแทน
อ้าวไอ้เหี้ยอย่างนี้เป็นเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่างนี้เป็นเรื่องอะไรม้าคานมาไม่ถึงอะดิ ไอ้สัสกูกดยกเลิกออกก่อนเลยกูออกไปก่อนเลย <laughs> กูกูได้หนึ่งหรือเปล่าไม่รู้กูกดออกก่อนไอ้เหี้ย ไม่งั้นค้างนะ
เฮ้ย
โอเค
สกอร์สกอร์สกอร์ขึ้นมาโอ๊ต
อ่าขึ้นขึ้นได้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 หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งเดี๋ยวผมลองลองเข้ามาดูในเกมก่อนมันขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้อะ
อ๋อ
แต่เนี่ยกดออกใช่ไหมเมื่อกี้มันเด้งเด้งหนึ่งมาเนี่ยแต่ว่ากดออกให้
ใช่ไหมมันเด้งให้โอ๊ตป่ะเมื่อกี้
ใช่ครับเด้งหนึ่งครับผมผมกดออกด้วยอ่ะกดออกพร้อมกันนั่นแหละ
โอเค ใช่ เรามาอย่างสันติ
โอเคได้
ทิ้งแม่งเลยทิ้งตัวแม่งเลยทุกคน
อย่างนี้เขาเรียกว่าสปิริตนะฮะ ขึ้นไปขึ้นไปเออขึ้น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 อยู่นะขึ้นขึ้นอยู่ขึ้นอยู่โอเคโอเค
ผมผมผมดูก่อนว่าขึ้นไหม
ขึ้นขึ้นของของไหนก็ขึ้นอยู่ดูดูลองดูดิ ขึ้นอยู่อะ
หวานเจี๊ยบโอ๊ต
ขึ้นอยู่
โอเคครับทุกคนขอบคุณที่ดูจนจบครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ stream นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปครับ รอแล้วทุกคนเรามาอย่างสันติเจอกัน stream หน้าครับเจอกันกระปุยไปแล้ว
สุดจัด